ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันฮะเรื่องของ เทศนาธรรม 4 ภาคทั่วไทย ครั้งที่ 4 หนกลาง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร มาพูดคุยกับท่านสุนันท์ทองมีสุข ผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการองคมนตรีครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการและสวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการทุกท่านครับกับผมนายสุนันท์
ค่ะ
ทองมีสุขครับผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการองคมนตรีครับขออนุญาตเชิญชวน ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเข้าร่วมในพิธีแสดงพระธรรมเทศนาสี่ภาคทั่วไทย ครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
ครับ
7 กรกฎาคม 2567 นะครับ
ครับ
ค่ะ
ณ ชั้นหชั้น 5 ชั้น G นะครับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับผม
ครับ
ค่ะอยากให้ท่านพูดถึงที่มาของการจัดงานสักนิดนึงค่ะ
ครับ ที่มาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับขออนุญาตนำเรียนที่มาก่อนนะครับ ที่มาของการจัดโครงการในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับภาครัฐภาคเอกชน จัดโครงการเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยขึ้นนะครับ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรในการจัดกิจกรรมซึ่งในการจัดกิจกรรม มีด้วยกัน4ครั้ง4ภูมิภาคด้วยกันนะครับ
ครับ
ครั้งแรกเราได้จัดมาแล้วที่ หนตะวันออกนะครับก็คือที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2567 ครั้งที่2ก็คือที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2567 ครั้งที่3นะครับที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลอง สิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันพุธที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ครับและในครั้งนี้เป็นครั้งที่
ค่ะ
4 ครับจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ
ครับ
ส่วน วัตถุประสงค์ที่สำคัญของการจัดงานนะครับก็คือเพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอน ทางพระพุทธศาสนาให้กับประชาชนผู้สนใจนะครับแล้วก็เนื่องจาก ปี 2567 นี้เป็นปีมหามงคลนะครับทางโครงการก็เลย ถือเป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นี้ด้วยครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นที่มาและวัตถุประสงค์ของโครงการครับท่านผู้ดำเนินการ
ครับ แล้วรายละเอียดของการจัดงานล่ะครับ มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ มีไฮไลท์อะไรสำคัญในงานบ้างครับท่านครับ
ครับ สำหรับไฮไลท์ในงานนี้เรามีด้วยกันสามอย่างสามประการนะครับคือ
ครับ
ค่ะ
ประการแรกก็คือในส่วนของ การจัดงานนะครับคณะ ผู้จัดงานนะครับได้อัญเชิญพระพุทธสีหิงนะครับมาประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปประธานในพิธี ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วก็เพื่อให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ประการที่2นะครับการเทศนาธรรมครั้งนี้นะครับเราได้รับพระเมตตาจาก พระ นักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนะครับคือเป็นพระที่ผ่านหลักสูตรการอบรมพระนักเทศน์จากโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยมาเป็นองค์เทศน์นะครับซึ่ง ในการเทศน์ครั้งนี้นะครับก็จะ มี การเทศเดี่ยวและการเทศธรรมาสคู่หรือจะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเทศสองธรรมาสซึ่งเรียกว่าเป็น เทศแบบปุจฉาวิสัชนานะครับ
ครับ
ก็คือ ในการเทศแบบปุจฉาวิปัสสนา วิสัชนานี้นะครับก็จะเป็นการเทศ ที่มีมาแล้วตั้งแต่ในสมัยโบราณแต่ปัจจุบันนี้หาฟังได้ยากนะครับ
ฮะ
ซึ่งการเทศแบบ ปุจฉาวิปัสสนาวิสัชนานะครับก็จะเป็นการเทศในลักษณะที่ พระภิกษุรูปหนึ่งเป็นผู้ถาม เป็นผู้ยกข้อความที่เป็นปัญหา ขึ้น ไต่ถามซักถามแล้วก็จะมีพระ อีกรูปหนึ่งเป็นผู้วิสัชนาคือตอบในปัญหาธรรมะ ตอบใน หลักธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธศาสนาในเรื่องนั้นๆนะครับซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราจะได้
ค่ะ
รับชมรับฟังกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
และก็ไฮไลท์อีก สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในภาคบ่ายนะครับก็คือเราได้รับ กรุณาจากท่านพระพรหมบัณฑิตนะครับเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสนะครับท่านก็เป็น ประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติอยู่ด้วยนะครับท่านก็เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในภาคบ่ายนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะในภาคบ่ายนี้ก็จะมีได้รับเกียรติอย่างสูงจาก พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ท่านประธานองคมนตรี ท่านให้เกียรติได้กรุณามาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในวันดังกล่าวของภาคบ่ายนะครับ
ครับ
และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือจะมีการแสดงของ ศิลปะวัฒนธรรมภาคกลางนะครับศิลปะวัฒนธรรมภาคกลางโดยสถาบันพัฒนาศิลป์นะครับอันนี้ก็คือจะจัดนักแสดงมาแสดง ในวันดังกล่าวด้วยนะครับ
ครับ พูดถึงเรื่องของการแต่งกายล่ะครับคนที่จะไปฟัง เทศนาธรรมสี่ภาคเนี่ยนะฮะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยแต่งกายต้องแต่งกายยังไงแล้วต้องสำรองที่นั่งหรือไม่อย่างไรครับท่านนะ
ครับผมครับในส่วนของการแต่งกายของผู้เข้าร่วมนะครับ ผู้เข้าร่วมในพิธีในวันที่7กรกฎาคมนี้นะครับผม สามารถแต่งกายด้วยชุดสุภาพโทนสีเหลืองหรือโทนสีขาวนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ในส่วนของการแต่งกายครับผม
ฮะ ฮะแล้วสำรองที่นั่งล่ะครับต้องสำรองที่นั่งล่วงหน้าอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
อ๋อครับผม ท่านผู้ฟังที่สนใจเข้าร่วมในพิธีในวันดังกล่าวนะครับผมสามารถ
ครับ
ที่จะ สำรองที่นั่งได้โดย สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย
ครับ
ค่ะ
ชื่อเว็บไซต์ก็ www.kstm.or.th หรือถ้าเกิดว่าท่านจะไม่สะดวกในเข้าไปลงทะเบียนใน
ค่ะ
เว็บไซต์ก็สามารถที่จะ โทรศัพท์มาที่หมายเลข 022207400 ต่อ
ครับ
ค่ะ
1335 นะครับ
ฮะ
อันนี้ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับท่านผู้ฟังครับผมครับ
ครับไปร่วมงานแล้วปกติงานบุญงานกุศลแบบนี้มักจะมีการออกโรงทานอะไรด้วยมีไหมครับ
ครับมีครับผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องของ การจัดพิธีของวันที่7เนี่ยเราจัดพิธีตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็เรา ตั้งเป้าประชาชนที่มาร่วมงานประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คนนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการเตรียม อาหาร เครื่องดื่มนะครับอาหารว่าง สำหรับประชาชนที่มาร่วมงานอันนี้เราได้จัดเตรียมไว้อย่างเพียงพอนะครับ คือจะมีการในลักษณะของการออกโรงทานนะฮะก็จะ ให้ประชาชนได้ รับประทานฟรีครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันดังกล่าวครับผม
ค่ะนอกจากอาหารแล้วยังมีเรื่องของการ อำนวยความสะดวกเรื่องการเดินทางด้วยรถขนส่งมวลชนด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อครับผมในส่วนนี้นะครับทางโครงการได้ อำนวยความสะดวกให้กับผู้มาร่วมในพิธีสามช่องทางด้วยกันนะครับคือช่อง
ครับ
ค่ะ
ทางแรกกรณีที่ ผู้เข้าร่วมพิธี ขับรถยนต์มาด้วยตัวเองนะครับทางศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยมีที่จอดรถ ให้สำหรับผู้มาร่วมงานมากกว่า 2,000 คันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของการถ้าเกิดว่าไม่สะดวกขับรถยนต์มาเองก็เดินทางโดยรถยนต์สาธารณะนะครับก็จะมี รถ สาธารณะของขสมก.นะครับผ่านเส้นทางศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยจำนวน7สายด้วยกันนะครับคือถ้าเกิดว่าท่านที่มาร่วมพิธีมาลง ที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยก็จะได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียม ค่าโดยสาร และก็ที่สำคัญนะครับนอกจากนั้นก็จะท่านที่จะเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT นะครับท่านก็สามารถที่จะ
ครับ
มาลงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้โดยทาง MRT ได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมโดยสารในวันดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะมาเข้าร่วมในงานในวันนั้นครับ
ครับแล้วก็ช่องทางในการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมีช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ
ครับผมถ้าเกิดว่า อยากจะซักถามในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผู้ที่สนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร 02 220 7400 ต่อ 4335 นะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรของ โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนะครับพร้อมที่จะตอบคำถามให้กับผู้ที่โทรเข้ามาครับผมครับ
ครับแล้วก็ในวันนั้นเห็นว่าจะมีการบันทึกเทปโทรทัศน์ด้วยใช่ไหมฮะมาออกอีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะ
ครับผมใน การจัดพิธีที่ภาคกลางหรือหนกลางที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
เรา ได้บันทึกเทปโทรทัศน์นะครับ เพื่อที่จะ นำไปออกอากาศเผยแพร่ออกอากาศ เพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วประเทศได้รับรู้รับทราบข้อมูลในวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 ในเวลา 19 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์วิทยุแห่งประเทศไทยหรือช่อง NBT นะครับผม
ครับ ครับอันนี้ก็สำหรับท่านที่ไม่ได้เดินทางไปแต่อยากจะดูภาพดูกิจกรรมในนั้นเนี่ยทาง
อืม
NBT 2 HD เนี่ยก็จะมีเทปบันทึกแล้วก็ ออกอากาศอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคมเวลาทุ่มหนึ่งนะฮะแต่งานจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะฮะที่ Exhibition Hall ชั้น G ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะวันนี้ทางรายการครับขอบคุณผอ.มากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับท่านสุนันท์ทองมีสุขผู้อำนวยการสำนักงานเลขาธิการ องคมนตรีครับ
ค่ะ
เทศนาธรรม4ภาคทั่วไทยครั้งที่4หนกลางเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567นะครับอย่าลืมครับวันอาทิตย์ที่7กรกฎาคมนี้ Exhibition Hall ชั้น G ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ค่ะก็สามารถที่จะไป ร่วมงานได้นะคะนอกจากนั้นก็จะมีเขาอัญเชิญพระพุทธสีหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งปกติจะ
ครับ
ไปเจออยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ครับ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลอันนี้ก็จะไปประดิษฐานที่งานด้วยนะคะ
ใช่ ฮะแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022207400 ต่อ 4335 โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
022207400 ต่อ 4335 ครับ
แล้วก็เว็บไซต์โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยค่ะ www.kstm.or.th www.kstm.or.th ค่ะ
ร่วมงานเดินทางฟรีนะครับ
ค่ะ
รถเมล์ขสมก.รถไฟฟ้าใต้ดินไปลงสถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะได้รับการยกเว้นค่าโดยสารในวันดังกล่าวนะครับ
แล้วก็สวมชุดโทนสุภาพเหลืองแล้วก็ขาวค่ะ
ครับ เหลืองหรือขาวนะฮะสีเหลืองหรือสีขาวนะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็มีโรงทาน
ค่ะ
ฮะอิ่มบุญอิ่มท้องกันนะฮะ
อืม
อืม